สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ เกรแกนสนีชั่น
<laughs> Great Grand
เกรแกนสวีท
Sweet Destination
เดสติเนชั่น
โอเค เป็นยังไงครับที่นี่
ขนมหวาน
บ้านขนมหวานเหรอ
ค่ะ
เคยมาไหมเคยมาไหมเคยมาไหมครับ หรอหน้าเข้าไปดูไหมครับ แล้วบุญล่ะ เอาบุญเดินให้ทันพี่อุ่นหน่อยนะ พี่อุ่นขารอน้องด้วยค่ะ หรอ มีตู้ถ่ายรูปสติกเกอร์ด้วยเหรอ หรอ เดี๋ยวลองไปดูนะ
ไม่อยากลองค่ะ
โอเค ลองไปดูนะ
ยังไม่เคยเห็น
โอเค
ไม่เคยเห็นแต่ในเพลง
นี่ก็ สวัสดีครับ สวัสดีครับเด็กๆเขียนได้ไหมคะ
เขียนชื่อได้ไหม เขียนชื่ออะไรชื่ออะไรเอ่ยเขียนตรงนี้ได้เลยชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรครับ
อะไรคะ
โอเค
ผู้ใหญ่คะมีขนมหวานตามเคย
ครับก็บ้านขนมหวานนี่ลูก โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปดูข้างในกันนะ ทางเข้า ไปกันเลย ไปเลยครับไป ว้าว เดี๋ยวลองไปเดินดูซิเป็นไงบ้างคะ อย่าไปกระโดดใส่อีกนะคะ <laughs> เดี๋ยวปีนเล่นเงี้ยเหรอ เอาจริงดิ ลงมาดีกว่าไหม ถ่ายรูปมุมสูงเหรอครับ อ่ะ อุ้ยอ่ะอุ้ยอ่ะเอาบุญลงได้ไหมเนอะเอาบุญลงได้ไหมอ่ะ ไปดูนั่นไปดูน้องหน่อยช่วยน้องหน่อยค่ะ อุ้ยหยอ อุ้ยหยอ ไป หันหน้ามาให้ถ่ายรูปได้ไหม หันหน้ามาให้ถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
ขอไปกินขนมหวานหน่อย ลมพัด อ่ะ นี่มันไอศครีมหรือเปล่า
ไอศกรีมยักษ์นะ
บังกะโลด้วยบังกะโล อยากกินไอศครีมหน้าขนม อยากกินขนมปังสี เร็วเร็วมันแบบนี้ดิ มาทางนี้ดิ อยากกินขนมปังสี
อ่ะพี่อยู่ไปทางนู้นแล้ว
ข้างในมีอะไรกินบ้าง
เนาะ ลองไปดูสิ มีสไลเดอร์ด้วย หนูสไลเดอร์เด็กนะแต่เด็กเลยนะเด็กเลยนะ เด็กเลยนะนั่นนู่นไงสไลเดอร์สีเหลืองสไลเดอร์เด็กเลยนะ
ลองไปเล่นของหนึ่ง ลองไปเล่นดูดิ
ไปเรา baby ทั้งหลาย
อันนี้เสียงมาหน้าดิ มาทำหน้าหล่อๆไงมา อันนี้ ไงที่เราบอกไงที่ตายเอามา
ครับ สไลเดอร์หมดอายุแล้วลูก โอ้โห ดีนะไม่โดนน้ำเนี่ย
อยากเข้าไปข้างใน มันร้อน
ไปสิไป นู้นไปทางนู้นนู่นทางนู้นเดินนู้นหมดเลย ไอ้อุ่นใส่รองเท้าหลุดอีกแล้ว
โอ๊ย
จ้าความพิสดารขอให้ยกให้หนู อ่ะขึ้นไปข้างบน
ช็อกโกแลตหนึ่งก็ป๋า
ฮะ ใช่เวเฟอร์แล้วเวเฟอร์ โอ้ยเจ็บไหมคะ โอ้ยลูกสาว
แครกเกอร์
แครกเกอร์ถูกต้องค่ะ น้องไปไหนแล้วล่ะ
โอ้
โอริโอยักษ์ อบอุ่นไปไหนแล้วล่ะ
ไอศครีม
อยู่ตรงนี้ป๋าถ่ายรูปหน่อยได้ไหม เด็กๆครับอยู่ตรงนี้ป๋าถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับสวยจังเลย เราไปยืนด้วยกันได้ไหม
เขาไม่มีคนอยู่
ได้ครับแป๊บหนึ่งนะอ่ะ
ดูกระจกอูน้ำสีแดงอ่ะ เฮ้ยไปดูกันเถอะ ที่ไปดูก่อนนั่นมันฝั่งอะไรอ่ะ ที่เราก็ไปดูที่จะดูนะ ผมก็จะไปดูนะ
ระวังลูกไม่ไปทางนั้นนะครับ
สีมันก็แค่เป็นสีแดง
มันก็น้ำสีธรรมดาแต่เขาทาสีแดงเฉยไม่ไปลูกไม่ไปอุ่นครับจะลื่นล้ม หันหน้ามองป๋าหน่อย เอาบุญไม่ทำเอาบุญครับไม่เอา นี่มีซุ้มขายขนมด้วย เขาไปขายขนมไม่มีขนมอะไรให้ขายบ้าง ไปดูไหมครับ
โอเคค่ะ
นี่เขาขายขนมข้างใน
ไหนล่ะครับร้านขายขนม
นั่นไง พี่อุ่นเข้าไปแล้ว
ร้านขนม ไม่ชอบ
มีอะไรให้กินบ้างเนี่ย
อยู่ข้างในค่ะ
อยู่ข้างในเหรอครับโอเค <laughs>
ไปกันไหม
ไปดิเบื่อหรือยังล่ะ
อยู่ข้างในแล้วโอ้ยอยากไปที่อื่นแล้วเนี่ย
ครับ
โอ้อยากไป
นี่หนูไปถ่ายนี่เห็นไหมมีไอติมยักษ์เดี๋ยวถ่ายย้อนกลับขึ้นไปอย่างนี้เดี๋ยวปาถ่ายรูปให้ ไป ไปยัง
แล้วก็พอแล้ว
เออจ้าทั้งคุณไป เนี่ย
เลย
อะไรนะลูก
นะครับเพลงไม่มีบันได
นะครับขึ้นบันไดด้วยอ๋อ
ไม่อยากเดินตรงนี้ค่ะวิ่งไปเลยดีกว่าถึงเร็วๆด้วย ดีไหม
โอเคไป ร้อนแล้วก็ออกกัน
ร้อน
ไป
ก็เสียเงินไปกี่บาทอะ
<laughs> No matter
อะไร ไม่แมเตอร์เหรอ
อบอุ่นครับไออุ่นรอน้องหน่อยสิครับไออุ่น อบอุ่นครับมา ไปทางออกนี้ มา ไป กลับแล้ว อ่ะบ๊ายบายหน่อยกลับแล้วอบอุ่นไออุ่นคะ
บ๊ายบาย วันนี้มาแค่แป๊บเดียว
อันนี้ก็แป๊บเดียวนะเพราะอะไรมันร้อนนะ
ร้อน
อ่ะบ๊ายบายไปละ